โอ้ยปล่อยสมองไปยังงง ก็รถไอ้นั่นน่ะ ก็กูแค่ไปโวยวายบอกไอ้รถกระบะ ขับมาไอ้กระจกหน้าต่างไอ้กระจกของกระจกแตก
เอา นม เอานม
เบียดไปหน้าที่
เอา เอานม
อ่ะเปิดกินเลยลูก เปิดได้ไหม เปิดได้ไหมลูก
ไก่
อ่ะเปิดกินเลย
เป็ดไก่
พ่อเปิดให้ก็ได้ลูก แม่เปิดให้ละมา เปิดให้ ไม่ต้องถ่ายเรา อะ ลงมานั่งกินข้างล่างเร็วจะได้ไม่เปื้อนเตียงมา
นม นม
กินเลยลูก
นม เอ๊ะนม เอ๊ะนม
ให้ตาอันหนึ่งไหมให้ตากินอันหนึ่ง นะให้ตาอันหนึ่งลูก อื้อหือกินแล้วนี่นะ ให้ตาอันหนึ่งลูก พอแล้ว